รีวิว 3 ที่พักน่าจองในจังหวัดภูเก็ตและเขาหลัก คลิปนี้นะครับเราจะให้ส่วนลดพิเศษด้วยแนะนำว่าดูให้จบนะครับ ที่แรก Seabed Grand Hotel ภูเก็ตโรงแรมนี้นะครับจะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือใหญ่มากทุกคนบอกเลยนะครับว่าห้องพักสะอาดมากและเป็นโรงแรม 5 ดาวนะครับและจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับคืออาหารของเขาอร่อยมาก ซึ่งเขาจะมี floating breakfast นะครับให้เราสามารถทำคอนเทนต์ได้อันนี้คือเลิศโรงแรมที่ 2 นะครับ Best Western Patong Beach Phuket ที่นี่ถือว่า location ดีมากเลยนะครับเราสามารถเดินไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่หาดป่าตองได้แบบสบายใจมาก ซึ่งห้องพักที่นี่นะครับจะเป็นสไตล์เรียบง่ายนะครับที่สำคัญนะครับสะอาดมาก เวลาที่เราเหงาๆนะครับเราสามารถขึ้นมาปาร์ตี้ริมสระที่ชั้นดาดฟ้าได้เลยครับ โรงแรมที่ 3 Casa de la Flora เขาหลัก โรงแรมนี้นะครับเป็นโรงแรมที่มีความหรูหรามากทุกคน ที่พักของที่นี่นะครับจะเป็นที่พักขนาดใหญ่มี 2 ชั้นนะครับมีหลากหลายรูปแบบห้องนะครับสามารถเข้าพักได้หลายคน ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำอัตโนมัตินะครับและมีอ่างจากุชี่ส่วนตัวด้วยครับมีมุมสระว่ายน้ำติดริมทะเลนะครับสามารถมาทำคอนเทนต์ที่นี่ได้สำหรับใครที่อยากได้ส่วนลดที่พักนะครับเข้าไปเลยครับที่ www.gother.com ถ้าจองผ่าน Gother จะมีโปรลดเยอะมากเลยนะครับรีบเลยนะครับทุกคนก่อนโปรหมด